การเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีในระหว่างวันที่ 6-18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ตามคำกราบทูลเชิญของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดยได้เสด็จไปทรงงานณหน่วยงานต่างๆภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนโดยสถาบันจุลชีววิทยาถวายรายงานความก้าวหน้าด้านจุลชีววิทยาและระบบภูมิคุ้มกันตั้งแต่การวิจัยพื้นฐานไปจนถึงการต่อยอดนำองค์ความรู้ที่ได้ไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ในขณะที่สถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ถวายรายงานถึงสายสัมพันธ์อันยาวนานกว่า 20 ปีตลอดจนการดำเนินงานวิจัยและผลสำเร็จในปัจจุบัน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ทรงนำนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์คณาจารย์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์มาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับคณาจารย์และนักวิจัยของสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนเพื่อให้นำไปสู่การวิจัยร่วมกันเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศมากยิ่งขึ้นสำหรับความร่วมมือในด้านการผลิตวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีในฐานะที่ทรงเป็นสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทรงมีพระปณิธานที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยภายในปีพุทธศักราช 2573 ตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO ซึ่งบริษัทชิงต่าวเย่ไบโอไบโอเอนจิเนียริ่งจำกัดซึ่งเป็นบริษัทด้านวัคซีนสำหรับสัตว์อันดับหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีนมีเทคโนโลยีอันทันสมัยสามารถตอบสนองพระปณิธานในการที่จะทรงนำไปดูแลสุนัขและแมวจรจัดตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อาคารศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีความพร้อมทางด้านโครงสร้างเทคโนโลยีและบุคลากร มีระบบและกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพื่อสร้างความมั่นคงทางยาตามพระปณิธานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อเพิ่มการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพ และราคาที่เข้าถึงได้ของประชาชนชาวไทย โดยบริษัทอูซีไบโอโลจิกมีศักยภาพในการวิจัย พัฒนาและผลิตแบบครบวงจร ซึ่งองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้พระราชทานโอกาสให้นักวิจัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้เข้าร่วมหารือและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ตลอดจนเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการและอาคารผลิตที่ทันสมัย ซึ่งเป็นการสนับสนุนและเสริมศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ให้ดียิ่งขึ้นไป นอกจากนั้นได้เสด็จทรงหารือกับสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนณกรุงปักกิ่ง ซึ่งมีภารกิจเทียบเคียงสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย เพื่อให้ทรงมั่นใจว่า ยาและวัคซีนที่พัฒนาได้ภายใต้โครงการในพระดำริมีคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัยก่อนออกสู่ประชาชน จึงนับได้ว่าทรงเป็นองค์ผู้นำในการสร้างความมั่นคงทั้งทางด้านยาเคมี ยาชีววัตถุ ยาสมุนไพรและวัคซีน เพื่อการแพทย์และการสาธารณสุขที่ยั่งยืนของประเทศไทย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ได้มีพระดำรัสทรงเชิญคณาจารย์ นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ ให้เข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ความร่วมมือที่สำเร็จได้ในครั้งนี้ก็ด้วยพระบารมีของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ที่ทรงสานต่อความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยในปีพุทธศักราช 2568 ครบรอบ 50 ปี ร่วมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไป เป็นการเสร็จสิ้นพระกรณียกิจ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน